ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวุ้นแฟนซี Channel ค่ะ วันนี้นะคะวุ้นแฟนซีจะมาสอนเพื่อนๆทำวุ้นจัดเบรกง่ายๆกันนะคะ วันนี้เราจะทำเป็นวุ้นดอกกุหลาบโรสโกลหลากสีสวยๆค่ะ ซึ่งเราจะเอาทำเป็นวุ้นคัพนะคะ โดยเราจะทำเป็นวุ้นกะทิล้วนเลยค่ะ ก่อนเราจะไปทำเนี่ยก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ เราจะทำเป็นดอกกุหลาบโรสโกลหลากสีตกแต่งบนหน้าวุ้นคัพนะคะ ซึ่งขนาดถ้วยคัพเนี่ยเราจะทำแค่สามออนซ์เท่านั้นค่ะ ขนาดดอกนะคะจะประมาณหกเซนครึ่งพอดีนะคะ ดอกกุหลาบโรสโกลสวยๆเนาะ เดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์เพิ่มเติมและทำพร้อมกันเลยค่ะ เรามาดูอุปกรณ์กันเลยค่ะ ก็จะมีพิมพ์กุหลาบโรสโกนะคะ แล้วก็ถ้วยคัพขนาดสามออนซ์ค่ะ สีผสมอาหารสีต่างๆนะคะ เดี๋ยวเราไปชมวิธีทำพร้อมกันเลยค่ะ ส่วนผสมวุ้นกะทิก็จะมีน้ำเปล่า ห้าร้อยมิลลิลิตรค่ะ กะทิ ห้าร้อยมิลลิลิตรค่ะ เกลือป่นนะคะ หนึ่งส่วนสามช้อนชาค่ะ น้ำตาลทราย หนึ่งร้อยห้าสิบกรัม ผงวุ้น หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ เรามาเริ่มทำวุ้นกะทิกันเลยค่ะ เทน้ำเปล่า ห้าร้อยมิลลิลิตรลงไปในหม้อเลยค่ะ เสร็จแล้วก็เทผงวุ้น หนึ่งช้อนโต๊ะลงไปเลยค่ะ หลังจากนั้นเราก็คนให้ผงวุ้นละลายเข้ากับน้ำเปล่า แล้วแช่ทิ้งไว้ประมาณ สิบ นาทีค่ะ หลังจากที่เราแช่ผงวุ้นไว้แล้วนะคะ เราก็นำมาตั้งไฟค่ะ คนไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าผงวุ้นจะละลายหมดค่ะ เราก็จะมาเติมกะทิ ห้าร้อยมิลลิลิตรค่ะ เติมลงไปเลย เสร็จแล้วเราก็คนให้กะทิเข้ากับน้ำวุ้นที่เราต้มไว้นะคะ หลังจากนั้นเราก็จะเติมน้ำตาลทราย หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัมค่ะ เติมเกลือนะคะ เกลือ หนึ่งส่วนสาม ช้อนชาค่ะ ช้อนเล็กสุดนะคะ หลังจากนั้นเราก็คนไปเรื่อยๆจนกว่าเกลือและน้ำตาลทรายจะละลายหมดค่ะ เสร็จแล้วเราก็ปิดเตาได้เลยค่ะ เราก็จะมาทำดอกไม้กันก่อนนะคะ ดอกแรกเราจะทำเป็นสีชมพูค่ะ เราจะไม่ทำสีเข้มนะคะ แต่ละดอกเราจะทำสีโทนอ่อนๆหวานๆหมดเลยนะคะ นี่ค่ะ คนได้ที่แล้วนะคะ ก็จะได้เป็นสีชมพูนมแบบนี้ค่ะ เทลงไปในแม่พิมพ์ดอกกุหลาบโรสโกลเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะมาเทวุ้นคัพกันนะคะ วุ้นคัพเราก็จะทำเป็นวุ้นกะทิสีขาวล้วนค่ะ เทลงไปแค่ตรงบริเวณคอถ้วยด้านล่างนะคะ เทจนเต็มหมดทุกแก้วแล้ว เราก็จะพักไว้ให้วุ้นทั้งหมดเซ็ตตัว แล้วเราค่อยนำเข้าตู้เย็นค่ะ ตอนนี้วุ้นทั้งหมดก็เซตตัวแล้วนะคะ เราก็นำมาแช่เย็นในช่องธรรมดาค่ะ ประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะ เอาละค่ะ เราก็จะมาแกะวุ้นดอกไม้ดอกแรกกันนะคะ วุ้นกุหลาบโรสโกสีชมพูค่ะ นี่สวยหวานมากนะคะ เอาละค่ะ เราจะมาทำดอกกุหลาบโรสโกดอกที่สองกันนะคะ จะทำเป็นสีส้มค่ะ เอาละค่ะ เรามาดูดอกกุหลาบโรสโกดอกที่สองกันนะคะ จะเป็นสีส้มอ่อนค่ะ ว้าว น่ารักเหมือนเดิมค่ะ เรามาทำดอกที่สามกันค่ะ จะทำเป็นสีฟ้าอ่อนนะคะ เรามาดูดอกกุหลาบโรสโกดอกที่สามกันค่ะ สีฟ้า สวยหวานมากค่ะเอาละค่ะ เรามาทำดอกกุหลาบโรสโกดอกสุดท้ายกันนะคะ จะทำเป็นสีม่วงอ่อนค่ะ เอาละค่ะ เราก็มาดูกุหลาบโรสโกดอกสุดท้ายกันนะคะ เป็นสีม่วงค่ะ คลิปนี้เราทำสีอ่อนหวานหมดเลยนะคะ เอาละค่ะ สุดท้ายแล้วนะคะ เราก็เอาวุ้นดอกกุหลาบโรสโกเนี่ยมาวางนะคะ วางด้านบนของคัพแบบนี้ค่ะ แล้วก็ใช้วุ้นที่ร้อนนิดนึงนะคะ หยอดเชื่อมเลยค่ะ หรือว่าจะราดอีกชั้นหนึ่งก็จะเต็มพอดีนะคะ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับวุ้นคัพดอกกุหลาบโรสโกสวยๆค่ะ คลิปนี้นะคะเราจะทำสีโทนอ่อนๆหวานๆหมดเลยนะคะ โดยเฉพาะวุ้นดอกไม้เนี่ยจะสวยงามน่าทานมากๆนะคะ ส่วนด้านล่างเราก็จะเน้นเป็นวุ้นกะทิสีขาวค่ะ ต้องขอขอบคุณพิมพ์ดอกกุหลาบโรสโกสวยๆจากร้านมาดามโมด้วยนะคะ ถ้าเพื่อนๆสนใจน้ำอ้อยจะลงรายละเอียดช่องทางการสั่งซื้อไว้ให้ใต้คลิปวิดีโอนี้ค่ะ และถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเป็นกำลังใจให้วุ้นแฟนซีกันด้วยนะคะ